สวัสดีครับ Number 7 Premier League Comment ครับ ฟีฟ่าหัวใสอีกแล้วนะครับ เดอะซันสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าฟีฟ่ากำลังคิดที่จะปรับปรุงระบบการแข่งขันของฟุตบอลโลกในปี 2026 ซึ่งจะส่งผลให้มีเกมโดยรวมเพิ่มขึ้นอีก 20 นัดด้วยกัน สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับกำลังพิจารณาและหารือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันของศึกฟุตบอลโลก 2026 ด้วยการเพิ่มจำนวนทีมจากที่มีอยู่แล้ว 32 ทีมเป็น 48 ทีม ในรอบแรกจากที่เคยมีอยู่ 8 กลุ่ม จะเพิ่มเป็น 12 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมเหมือนเดิม รวมเป็น 48 ทีม และจะให้รอบน็อกเอาท์หรือรอบ 2 เริ่มที่ 32 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ผู้ชนะอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มในรอบแรกนะครับ จะได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือรอบ 32 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ส่วนตัวอีก 8 ทีมที่เหลือจะตกเป็นของทีมที่มีอันดับที่ 3 ที่มีผลงานที่ดีที่สุดจำนวน 8 ทีม ก่อนหน้านี้มีการลือกันว่าฟีฟ่าจะให้เกมในรอบแบ่งกลุ่มที่เสมอกันนั้น มีการดวลจุดโทษด้วยซ้ำเพื่อให้ทีมที่ชนะในช่วงดวลจุดโทษได้เพิ่มอีก1คะแนนเป็นกรณีพิเศษ แต่ล่าสุดเดอะซันบอกว่าแนวคิดหลักในตอนนี้ฟีฟ่าก็คือการเพิ่มจำนวนกลุ่มและจำนวนทีมมากกว่า โดยที่แคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ อย่างไรก็ตามหากใช้แนวทางดังกล่าวจำนวนเกมโดยรวมก็จะเพิ่มไปเป็น 104 เกม จากเดิมที่มีเตะกัน 64 เกม ขณะที่ทีมที่ไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็ต้องลงเล่นเพิ่มจาก 7 เป็น 8 แมตช์ และจะทำให้ทัวร์นาเมนต์ในฟุตบอลโลก 2026 ต้องใช้เวลาการแข่งขันอย่างน้อย 35 วัน เยอะกว่าฟุตบอลโลก 2022 ที่ใช้เวลา 28 วัน โดยถึงแม้ฟีฟ่าจะบอกว่าตอนนี้แนวคิดดังกล่าวยังไม่ได้สรุปถึงขั้นตอนที่ชัดเจน แต่เดอะซันระบุว่ามันกำลังได้รับความเห็นชอบมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ